สำหรับการเจาะลึกวันนี้นะคะ เรามีรายงานวิเคราะห์สถานการณ์ราคาทองคำที่เอ่อน่าสนใจมากๆค่ะ คือมันไม่ได้แค่บอกว่าราคาทองจะขึ้น แต่เหมือนกำลังบอกใบ้ว่ากฎของเกมกำลังจะเปลี่ยนไปเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าตัวเปลี่ยนเกมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่แนวต้านสำคัญ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนี้แหละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยค่ะ
ใช่เลยครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่การดูกราฟเทคนิคแล้วนะครับ เพราะว่ามีสิ่งที่บทวิเคราะห์เขาเรียกว่า triple tailwinds หรือถ้าจะเรียกง่ายๆ ก็คือลมส่งสามลูกใหญ่ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนระดับมหภาคอยู่ข้างหลังเลยครับ
โอ้โห Triple Tailwinds น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพตรงหน้ากันก่อนเลย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ก็คือจ่อแนวต้านสำคัญที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทแล้ว ในทางเทคนิคนี่การผ่านจุดนี้ไปได้มันสำคัญขนาดไหนคะ
สำคัญมากครับ คือการทะลุระดับ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทไปได้เนี่ย จะเป็นการยืนยันสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่ที่เอ่อชัดเจนมาก ๆ ถ้าเรามองไปที่ตลาดโลกนะครับ ราคาทองคำสปอตหรือ เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี เนี่ย ก็ยืนเหนือ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้แล้ว ซึ่งเป็นฐานที่แข็งแรงมาก จุดที่ต้องจับตาต่อไปก็คือแนวต้านถัดไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ ถ้าทองโลกขยับขึ้นอีกแค่ อืม ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ราคาทองไทยก็จะทะลุ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทตามไปเลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วการจะขยับขึ้นไปได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยลมส่งที่ว่า ซึ่งลูกแรกก็มาจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่เพิ่งมีเรื่องให้ตลาดประหลาดใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในรายงานนี้นะครับ คือเขาให้น้ำหนักกับการประกาศยุติมาตรการ คิว ที หรือ Quantitative Tightening เนี่ย มากกว่าการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาอีก
จริงเหรอคะ ปกติคนจะโฟกัสที่ดอกเบี้ยเป็นหลัก ทำไมครั้งนี้การหยุด คิว ที ถึงสำคัญกว่าล่ะคะ
คืออย่างนี้นะครับ การลดดอกเบี้ยมันเหมือนเป็นการปรับนโยบาย แต่การหยุด คิว ที เนี่ย มันคือการเปลี่ยนทิศทางนโยบายโดยสิ้นเชิงเลย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเฟดกำลังจะเปลี่ยนโหมดแล้ว จากโหมดคุมเข้มมาเป็นโหมดผ่อนคลายเต็มรูปแบบ ซึ่งภาวะแบบนี้แหละครับ เป็นบวกกับราคาทองคำมาก ๆ
การที่เฟดต้องรีบเปลี่ยนท่าทีเร็วขนาดนี้ แสดงว่าต้องมีแรงกดดันบางอย่างที่น่ากังวลแน่ ๆ ซึ่งในรายงานก็ชี้ไปที่ตลาดแรงงาน ที่มีตัวละครใหม่อย่าง เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าจับตามาก ๆ เลย เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ตัวเลข สิบ เดือนแรกของปีนี้นะครับ ยอดเลิกจ้างในสหรัฐ ทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งไปแล้ว สูงสุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลย และที่สำคัญคือ มีการอ้างถึง เอ ไอ ว่าเป็นสาเหตุโดยตรงกว่า สี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่ง มันก็แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีกำลังเข้ามา disrupt ตลาดแรงงานจริง ๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่บีบให้เฟดต้องเตรียมใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายในระยะยาว
พอฟังเรื่องเฟดกับตลาดแรงงานรวมกันแล้วมันเหมือนกับว่า ปัจจัยภายในของสหรัฐเองกำลังถูกบังคับให้ต้องเข้าสู่โหมดที่เอื้อกับทองคำแล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ ลมส่งลูกสุดท้ายนี่มาจากไหน
มาจากอุปสงค์ทั่วโลกเลยครับ โดยเฉพาะจากธนาคารกลาง คือเทรนด์ที่เรียกว่า de-dollarization หรือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์เนี่ย มันยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำสะสมไปแล้วกว่า หกร้อยสามสิบสี่ ตัน การกระทำของพวกเขาเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างฐานราคาที่แข็งแกร่งให้กับทองคำในระยะยาวเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพรวมของลมส่งทั้ง สาม ลูกแล้ว เป้าหมายราคาในอนาคตที่รายงานเขาประเมินไว้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าราคาทองไทยอาจจะไปถึงระดับ หกหมื่นเจ็ดพัน ถึง หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทได้
โห
แต่ภาพที่น่าตื่นเต้นกว่า คือระยะยาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สถาบันการเงินใหญ่อย่าง เจ พี Morgan นี่ เขาคาดการณ์ว่าราคาทองคำโลกอาจพุ่งไปถึงเอ่อ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์
เดี๋ยวสิคะ จากประมาณ สี่พัน ไป ห้าพันสามร้อย นี่มันคือขึ้นอีกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อะไรคือสมมติฐานเบื้องหลังที่ทำให้สถาบันใหญ่อย่าง เจ พี Morgan มองไปไกลขนาดนั้นคะ ดูทะเยอทะยานมากเลย
สมมุติฐานหลักก็คือ ลมส่งทั้ง สาม ลูกที่เราคุยกันไปนะครับ มันจะทวีความรุนแรงขึ้น คือเฟดจะเข้าสู่วงจรการลดดอกเบี้ยเต็มรูปแบบ ผลกระทบของ เอ ไอ ต่อเศรษฐกิจจะชัดขึ้นอีก แล้วก็เทรนด์ de-dollarization ก็จะยังดำเนินต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะไปกดดันให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็ผลักดันราคาทองคำอย่างก้าวกระโดดเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของวัฏจักรขาขึ้นรอบใหม่จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรสั้น ๆ แล้วสำหรับนักลงทุนล่ะคะ กลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้คืออะไร
ในบทวิเคราะห์เขาแนะนำให้มองแยกกันนะครับสำหรับระยะสั้นเนี่ย การทยอยแบ่งขายทำกำไรใกล้ๆแนวต้าน หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เพื่อบริหารความเสี่ยงก็สมเหตุสมผลดี แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว คุณมองว่าการปรับฐานหรือการย่อตัวของราคาเนี่ย เป็นโอกาสในการซื้อสะสมมากกว่าครับ เพราะภาพใหญ่ของแนวโน้มหลักยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก
สรุปแล้วการเจาะลึกวันนี้ทำให้เราเห็นว่าราคาทองคำไม่ได้แค่ขึ้นตามเทคนิค แต่มีตัวเปลี่ยนเกมที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆรองรับอยู่ ทั้งการกลับทิศนโยบายของเฟด ผลกระทบของ เอ ไอ ต่อตลาดแรงงาน แล้วก็การลดการพึ่งพิงดอลลาร์ของธนาคารกลางทั่วโลก
ใช่เลยครับ และประเด็นสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ หากวันนี้ เอ ไอ ได้กลายเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายการเงินของมหาอำนาจอย่างสหรัฐได้แล้วเนี่ย ในอนาคตจะมีภาคส่วนไหนของการเงินโลกอีกบ้าง ที่จะถูกเปลี่ยนโฉมหน้าไป ไม่ใช่ด้วยการตัดสินใจของมนุษย์ แต่ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีแทนครับ